อัปเดต 8 มีนาคม 2564 ลงทะเบียนรอบใหม่บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจน มีสิทธิ์ได้กันทั้งครัวเรือน สวัสดีค่ะทุกคนกากสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทั่วประเทศนะคะ ก็มาพบกับปุจาอีกเช่นเคย ในวันที่ 8 มีนาคม 2564 ค่ะ และในวันนี้นะคะ ปุ้ยจ๋าก็มาพร้อมกับข่าวสารนะคะสำหรับการลงทะเบียนทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ ซึ่งก็จะมีสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากทางรัฐบาลที่ท่านควรจะได้รับนะคะ ซึ่งหลักเกณฑ์ในครั้งนี้นะคะ พ่อแม่พี่น้องบางท่านก็ยังไม่ทราบนะคะว่าจะมีหลักเกณฑ์ฉบับใหม่นะคะ ซึ่งจะเป็นหลักเกณฑ์นะคะ รายได้รายครัวเรือนนะคะ แต่ก็ไม่ยากอย่างที่คิดนะคะ ซึ่งบางครัวเรือนก็อาจจะได้รับบัตรกันทุกคนค่ะ ในรายละเอียดข่าวสารนะคะ มีการยกตัวอย่างด้วยนะคะว่าครัวเรือนนะคะ แต่ละครัวเรือนนะคะ มีสิทธิ์ได้รับกันทุกคนอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันค่ะ ก็ก่อนจะไปรับฟังข่าวสารนะคะ ทางช่องก็ขอกำลังใจจากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดสิทธิประโยชน์ต่างๆ จากทางรัฐบาลค่ะ ซึ่งจะได้รับทราบการอัปเดตข่าวสารก่อนใครค่ะ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดข่าวสารกันเลยค่ะ การลงทะเบียนทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะคะ อาจใช้แนวคิดการพิจารณาจากรายได้รายครัวเรือน เป็นเกณฑ์กำหนดเบื้องต้น ซึ่งเอารายได้รวมครัวเรือนทั้งปี หารด้วยจำนวนผู้อาศัยนะคะ ครัวเรือนใดนะคะ รายได้เข้าเกณฑ์ก็มีโอกาสรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐทุกคนค่ะ ที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปนะคะ และผู้นั้นต้องมีรายได้ต่อปีไม่เกินกำหนดด้วยค่ะ ส่วนเกณฑ์การพิจารณาคุณสมบัติอื่นๆของผู้ลงทะเบียนโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ จะมีการคัดกรองตรวจสอบโดยหน่วยงานต่างๆจำนวน 26 หน่วยงานนะคะ ซึ่งคุณสมบัติที่ตรวจสอบก็มีดังนี้ค่ะ อายุนะคะ สัญชาติค่ะ รายได้นะคะ เงินฝากพันธบัตรค่ะ สินเชื่อบัตรเครดิต ทรัพย์สินเช่นยานพาหนะนะคะ อสังหาริมทรัพย์ค่ะ ฐานข้อมูลประกันสังคมและบำนาญเป็นต้นค่ะ และในส่วนของการยกตัวอย่างการคิดค่าเฉลี่ยนะคะว่าครอบครัวไหนจะได้รับกันอย่างไรบ้าง หรือครอบครัวไหนจะไม่ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ทางช่องนะคะก็จะอ่านให้ฟังนะคะ พ่อแม่พี่น้องสามารถไปดูรูปได้ที่ เพจสวัสดิการทันข่าวนะคะ ซึ่งเขาได้ลงข้อมูลไว้นะคะสำหรับแนวคิดที่คาดว่าจะนำมาใช้ลงทะเบียนทำบัตรสวัสดิการรายได้เฉลี่ยรายครัวเรือนค่ะ รายได้รวมทั้งปีหารด้วยจำนวนผู้อาศัยนะคะ เฉลี่ยต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปี และรายได้ต่อคนนะคะ ต้องไม่เกิน 100,000 บาทต่อปีเช่นกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ ครอบครัวที่1นะคะ ครอบครัวของนาย A นะคะ มีกันทั้งหมด 5 คนนะคะ มีนาย A อายุ 40 ปีอาชีพขับรถนะคะ มีรายได้ต่อปี 200,000 บาทต่อปีค่ะ และก็นางบีนะคะ อายุ 39 ปีอาชีพผู้จัดการในปั๊มนะคะ ก็มีรายได้ 300,000 บาทต่อปีนะคะ และก็นางซีนะคะ อายุ 75 ปีนะคะ รับเบี้ยคนชรานะคะ มีรายได้ต่อปี 8,400 บาทต่อปีค่ะ และก็เด็กหญิงดีนะคะ อายุ 13 ปีนะคะ อาชีพนักเรียนไม่มีรายได้นะคะ และก็เด็กชายจีนะคะ อายุ 11 ปีนะคะ อาชีพนักเรียนนะคะ ไม่มีรายได้ครัวเรือนนี้นะคะ รายได้เฉลี่ยครัวเรือนนี้เท่ากับ 11,680 บาทต่อปีค่ะ ต่อคนต่อปีนะคะ เอาใหม่นะคะ รายได้เฉลี่ยครัวเรือนนี้นะคะ เท่ากับ 11,680 บาทต่อคนต่อปีค่ะ ซึ่งถือว่าเกินเกณฑ์นะคะ ดังนั้นผู้ที่เข้าคุณสมบัติเบื้องต้น เพื่อเข้ารับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครอบครัวนี้นะคะ ไม่ได้รับสักคนเลยค่ะ และก็ยกตัวอย่างครอบครัวที่2นะคะ ครอบครัวของนายหมูนะคะ มีกันอยู่ 4 คนค่ะ ซึ่งมีนายหมูอายุ 39 ปีนะคะ อาชีพทำนานะคะ รายได้ต่อปี 90,000 บาทต่อปีนะคะ และก็นางเป็ดอายุ 35 ปีขายเสื้อผ้านะคะ มีรายได้ 120,000 บาทต่อปี ซึ่งถือว่านางเป็ดมีรายได้เกินเกณฑ์นะคะ และก็ยายหงนะคะ อายุ 65 ปี รับเบี้ยคนชรา และก็ปลูกผักขายนะคะ มีรายได้ 15,000 บาทต่อปีนะคะ และก็นางสาวนกนะคะ อายุ 18 ปี อาชีพนักศึกษาไม่มีรายได้ค่ะ ซึ่งรายได้เฉลี่ยหารมาแล้วนะคะ ครอบครัวนี้นะคะ เท่ากับ 1,250 บาทต่อคนต่อปีค่ะ ก็ถือว่าเข้าเกณฑ์นะคะ ดังนั้นผู้ที่เข้าคุณสมบัติเบื้องต้นนะคะ เพื่อเข้ารับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของครอบครัวนี้นะคะ ได้ 3 คนค่ะ ซึ่งต้องมีอายุ 18 ปีขึ้นไปก็มีนายหมูนะคะ ยายหงและก็นางสาวนกค่ะ ซึ่งนางเป็ดนะคะไม่ได้รับนะคะ เพราะว่ามีรายได้ 120,000 บาทต่อปี ซึ่งถือว่ามีรายได้ต่อคนเกิน 100,000 บาทต่อปีค่ะ และนี่นะคะก็เป็นการยกตัวอย่าง 2 ครอบครัวนะคะ ถ้าพ่อแม่พี่น้องยังไม่เข้าใจนะคะ อย่าลืมสามารถเข้าไปดูรูปอธิบายได้ที่เพจสวัสดิการทันข่าวนะคะ เขาลงข้อมูลไว้ค่ะ ก็ขอขอบคุณเพจสวัสดิการทันข่าวด้วยค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับแนวคิดหลักเกณฑ์ใหม่นะคะสำหรับการลงทะเบียนทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่รายได้เฉลี่ยเป็นรายครัวเรือนนะคะพ่อแม่พี่น้องก็ต้องศึกษาข้อมูลนะคะ จะได้รู้นะคะว่ามีสิทธิ์ได้รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่หรือไม่ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องปุ้ยจ๋าก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะถ้าหากผิดพลาดประการใดไปปุ้ยจ๋าก็ต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วย เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ